ยินดีด้วยนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาว
คุณครับ จะเข้าไปในงาน ผมขอการ์ดเชิญด้วยครับ
ผมจะมางานแต่งลูกสาวอ่ะ
ใครๆก็พูดได้ ลูกสาวคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อซี ซี ซี ซี
ฉันไม่รู้จักเขา เอาผู้ชายคนนี้ออกไปที ไม่มีอะไรนะคะ
นี่นี่นี่
ตามสบายเลยค่ะ
ผมว่าคุณควรออกไปแล้ว นี่นี่คุณจะทำอะไร ซีซี ซีจำพ่อไม่ได้เหรอซี ซี นี่นี่คุณคุณกำลังเข้าใจผิดอยู่นะ
ไม่ต้องพูด ฉันไม่สน ยังไงคุณก็ต้องออกไป
ผมไม่ไปอ่ะ ยังไงผมก็ต้องเข้าไปในงานให้ได้
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เออ คืออย่างนี้ครับคุณแม็ก ผู้ชายคนนี้พยายามเข้าไปในงานแต่งครับทั้งที่ไม่ได้รับเชิญ
เออ คุณสสแม่ครับคือผมเป็นญาติของซีเดินทางมาจากต่างจังหวัดผม อยากจะเข้าไปในงานแต่ผู้ชายคนนี้เขาไม่ให้เข้าบอก
ญาติเหรอ ผมไม่อยากจะรู้นะว่าซีจะมีญาติ ซีเป็นเด็กกำพร้าไม่ใช่เหรอ
กำพร้าอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ซีอ่ะ เป็นเด็กที่ไม่มีใครเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะพาคุณเข้างานเอง ถือว่าเป็นแขกคนพิเศษของผมแล้วกัน คุณอยากเข้าไปเจอเจ้าสาวใช่ไหม
ใช่ครับผมมีเรื่องสำคัญอยากจะพูดกับเธอ
โอเคตามนั้น
เออ คุณแม็กครับ แต่ว่าคุณซีกำชับไว้ว่า ไม่ให้ผู้ชายคนนี้เข้าไปในงานนะครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจัดการเอง ซี
ผู้ชายคนนั้น เขาจะมาทำลายงานแต่งของฉัน
ฮะ แกใจเย็นๆก่อนนะ
สวัสดีครับทุกคน ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าว แล้วก็เจ้าสาวด้วยนะครับ ที่จะได้สร้างครอบครัวใหม่ที่ดี และผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก แขกคนสำคัญของงานนี้ คุณแป๊ะครับ
เออ สวัสดีครับทุกคน คือผมชื่อแป๊ะนะครับ คือผมเป็น เป็นลุงของเจ้าสาวนะครับ ที่มาในวันนี้เนี่ย ผมก็อยากจะมาอวยพรให้ทั้งคู่ ยินดีกับครอบครัวใหม่ด้วยนะครับ ยินดีครับ
ลุงอย่างนั้นน่ะเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ ใช่ ลุง เขาเป็นลุงของฉันค่ะ คุณลุง คุณลุงคะ นี่ คุณลุงไปอยู่ไหนมาคะ ฉันตามหาแทบแย่ คุณลุงสบายดีใช่ไหมคะ ลุงคะ เรามีหลายเรื่องต้องคุยกันนะคะ
พี่บอส นั่นลุงของซีจริงๆเหรอคะ
พ่อ พ่อมาอยู่ที่นี่ทำไมอ่ะ
นี่ ซีพ่อไม่เข้าใจทำไมถึงไม่อยากให้ใครรู้ว่าพ่อเป็นพ่อลูกอะ
ไม่พ่อ เรื่องนั้นน่ะมันเป็นอดีต นี่พ่อคิดว่า เด็กมันนอกอย่างหนูที่ถูกแม่ทิ้งตั้งแต่เกิด แถมยังมีพ่อเป็น
คนจนเหรอ
พ่อเป็นพิการ นี่พ่อ
แต่มันไม่สำคัญหรอกนะว่าลูกจะเป็นลูกใครอะ
ไม่ ไม่พ่อ สิ่งที่สังคมนี้ยอมรับคือการมีครอบครัวสมบูรณ์แบบและหนู ก็อยากเกิดในสังคมคนรวย
แต่ สิ่งที่ลูกกำลังโกหกนะมันจะทำให้ชีวิตลูกไม่มีความสุขนะ
พ่อ หนูไม่สนอะไรทั้งนั้น นี่พ่อรู้ไหม ในเมืองเนี้ย พ่อทุกคนรู้ว่าหนูเป็นใครอะ ทุกคนดูถูกหนูแค่ไหนทุกคนกลั่นแกล้งหนู แต่พอหนูสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ ทุกคนก็ยอมรับหนู ชีวิตหนูกำลังจะดีขึ้น ทุกอย่างกำลังจะไปได้ด้วยดีถ้าพ่อไม่มาอยู่ตรงเนี้ย
นี่ ซี หนูไม่ต้องกลัวนะ พ่อจะปกป้องลูกเอง
นี่พ่อฟังหนูนะ ถ้าพ่ออยู่ตรงเนี้ย ทุกอย่างที่หนูสร้างมา มันก็จะพังหมด
ซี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  งั้น พ่อขอแค่อยู่ร่วมในงานแสดงความยินดี พ่อไม่ได้จะมาทำลายนะลูก
ไม่พ่อ พ่อกำลังจะทำลายทุกอย่าง หนูไม่อยากเห็นหน้าพ่อ
ซี
มาแล้วค่ะที่รัก
เอา แล้วลุงไปไหนแล้วล่ะซี
อ๋อ พอดีเขากลับไปแล้วอะค่ะ
ซี ลุงแกเนี่ยวุ่นวายจริงๆเลยนะ บอกให้ฉันเอาถุงเนี่ยมาให้แกให้ได้อะ
ในถุงนี้มีอะไรอะ
ฉันว่าแกเปิดดูเองดีกว่า
ถ้างั้นขอตัวแป๊บนึงนะคะ อะไรเนี่ย
ดูสิ รูปแกตอนเด็กอะเหมือนเจ้าหญิงเลยนะ แล้วตอนนี้ พ่อของแกยังแข็งแรงอยู่ไหมอะ
ฉันจำได้ว่า พ่อของฉันน่ะ เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต ก่อนที่ฉันจะเกิดอีกนะ
แต่ฉันคิดว่า พ่อของแกยังไม่ตายนะ
สา ทำไม แกถึงคิดแบบนั้นล่ะ
ตอนที่แกเกิดมาใหม่ๆอ่ะ บ้านของแกถูกไฟไหม้ ลุงคนนั้นบอกว่า พ่อของแกอะเป็นคนปกป้องแก แล้วก็เป็นคนพาแกออกมาจากบ้านที่กำลังถูกไฟไหม้หลังนั้น แล้วเขาก็บอกว่า เหตุการณ์วันนั้นน่ะทำให้พ่อของแกได้รับบาดเจ็บ เลยทำให้ไม่สามารถเดินได้ตั้งแต่นั้นมา
แล้วทำไม เขาถึงช่วยฉันน่ะ
ก็ถ้าเขาไม่ช่วยแก แล้วแกจะมีชีวิตรอดมาถึงทุกวันนี้ได้ยังไง ที่เขาทำไปอ่ะเพราะเขาอยากปกป้องแกนะ ซี พ่อของแกอ่ะเขารักแล้วก็เป็นห่วงแกมากเลยนะ
นี่ ฉันทำอะไรของฉันเนี่ย พ่อฉันอยู่ไหนอะ
ซีเดี๋ยวนี่แกจะไปไหนอะ
เอ้าคุณสา แล้วซีไปไหนแล้วล่ะ
ออกไปข้างนอกอะค่ะเดี๋ยวก็คงกลับเข้ามา
ซี ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ลูกเดี๋ยวลูกจะอายไปมากกว่านี้นะ
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ หนูจะทำให้มันถูกต้องเองค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกคนคะ แล้วก็ ครอบครัวเจริญปุญญวัฒน์ วันนี้ ฉันดีใจมาก ที่ทุกคนมาร่วมงานแต่งของฉัน
คุณมีอะไรจะบอกพวกเราครับคุณซี
ค่ะ ผู้ชายคนนี้ เขาคือพ่อของฉันเองค่ะ ฉันรู้นะคะ ว่าสิ่งที่ฉันทำมันผิด ความจริง ฉันเป็นเด็กบ้านนอกค่ะ แล้วฉันก็เป็นคนใหม่ เพราะพ่อพิการคนนี้ของฉัน และฉัน ก็ภูมิใจในตัวเขามาก พ่อคะ หนูสัญญานะคะ ว่าหนูจะดูแลพ่อให้ดีค่ะ ฉันขอโทษนะคะ ที่ฉันต้องโกหกทุกคน แล้วฉันก็เข้าใจ ถ้าเกิดว่าพี่บอส เขาจะปฏิเสธที่จะแต่งงานกับฉัน เพราะผู้หญิงอย่างฉัน คงไม่เหมาะที่จะใช้นามสกุลเจริญปุญญวัฒน์ค่ะ เด็กบ้านนอก ยังไงก็คือเด็กบ้านนอก ฉันขอโทษนะคะ
เดี๋ยว คุณจะไปไหนครับคุณซี ถ้าคุณยังอยากแต่งงานกับน้องชายผมอยู่ ผมยอมรับในตัวคุณกับพ่อคุณนะครับ
นี่ คุณยอมรับในตัวฉันแล้วเหรอคะ
ผมไม่รู้หรอกนะครับ ว่ามันจะเริ่มต้นยังไง แต่สิ่งที่คุณทำในวันนี้ คุณสมควรแล้ว ที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา
แล้วทำไมคุณถึงไม่บอกฉันก่อนหน้านี้ล่ะคะ
ก็ผมต้องการมั่นใจไงครับ ว่าคุณจะเป็นเจ้าสาวที่ดีให้กับน้องชายผมได้ แล้วตอนนี้ครอบครัวของเรายอมรับคุณแล้วนะครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
คุณอย่าไปใส่ใจเรื่องนามสกุลให้มันมากนักเลยคุณซี คุณเอาเวลาไปสร้างครอบครัวที่ดีจะดีกว่านะครับเข้าใจไหม
ค่ะ
มาทุกคนเรามาแสดงความยินดีกับคุณซีเจริญปุญญวัฒน์แล้วก็คุณแป๊ะที่จะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรากันเถอะ